อ่าวันนี้แม่หนิงจะมาพากินอะไรคะ เมนูส้มตำใส่ข้าวปุ้น ใส่ขนมจีน นี่ดูนะคะ และที่สำคัญใส่มะกอก อื้อหือหวานฉ่ำๆตำลาวบ้านเรานะคะ ตามด้วยข้าว วันนี้มีข้าวกล่อง แต่เป็นข้าวไก่ทอดที่ราดน้ำจิ้มแจ่ว คือร้านนี้เขาอร่อยมากนะคะ ตามด้วยผักสดก็จะเป็นถั่ว กับผักบุ้งนะคะ มานะคะ มาเริ่มเลย อืมคือไม่อยากจะใช้มือเท่าไหร่นะคะ เผ็ด เกลียดล้างนะคะ อืม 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 อร่อยมาก อืม หวานมะกอก ตำลาวนะคะ บอกว่าตำลาวต้องใส่มะกอกมันถึงจะหวาน จริงๆ อืม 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 อร่อย แซ่บนะคะ ขนาดว่าไม่เผ็ดเท่าไหร่ วันนี้สั่งไม่เผ็ด อืม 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 ผักบุ้ง บ้านเรา อ๋อจะไม่ใช้มือแล้ว มันต้องซวยแบบนี้นะคะ อืม อืม มานะคะ อร่อยด้วยกัน คือมันกินได้ทุกวันอ่ะ มันไม่เบื่อเนาะ ทำไง อืม แล้วแม่ไปข้าวเลยนะคะ กินแค่ตำข้าวปุ้นนี่ก็อร่อยแล้ว อืม อร่อยมากเลย มานะคะ อร่อยด้วยกัน เดี๋ยวมาใหม่